พี่สมชายนะครับ รับสองชุดนะครับ พี่สมชายนะครับ รับสองชุดนะครับ รับอะไรเหรอครับ นี่ครับเหรียญพญาครุฑนะครับ ยู เอ็น ซี แบบนี้วิบวับวิบวับนะครับพ่วงด้วยนะครับ เหรียญนะครับครุฑในประเทศไทยของเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้านะครับ แบบนี้นะครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องรีบไปหาอีกชุดหนึ่งมาให้ได้แล้วนะครับ การรวมชุดนี้จะเป็นของยากนะครับ ที่จะหานะครับ เหรียญครุฑในรัชกาลที่เก้าให้ได้ทั้งหกรุ่นแบบนี้นะครับ ในร้านคาดว่ามีไม่เกิน ยี่สิบ ชุดนะครับ ที่สามารถจัดให้เพื่อนๆได้นะครับ ในร้านมีไม่เกินนะครับ ยี่สิบ ชุดนะครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีเหรียญอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ สองห้าอะไรนะครับ สองห้าห้าศูนย์ ที่เป็น สิบ บาท สองสีนะครับ เด็ดมากๆเลยนะครับ มีเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่ห้านะครับ อยู่คู่กันแบบนี้นะครับ ตามไปด้วยเหรียญไหนดีเอ่ย เหรียญนี้ครับ ที่มีทั้งห้าไทย พูดผิดฮะ พลิกผิดห้าไทยกับห้าอาราบิกเห็นชัดเจนนะครับ เพื่อนห้าไทยห้าอาราบิกนะครับ หายากมากก็ตรงนะครับ แล้วก็นะครับ สองห้าสองสองนะครับ สองห้าสองศูนย์นะครับ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็สองห้าหนึ่งห้าโบราณมากๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทั้งชุดนี้เลยนะครับ เพื่อนพันเดียวเท่านั้นนะครับ สนใจนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ต้องการเท่าไหร่นะครับ ต้องการให้ติดต่อกันอย่างไรนะครับ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ